สวัสดีครับ วันนี้เต็นท์ JJ Autocar จะมารีวิวรถบรรทุกขนาดกลางนะครับสำหรับคันนี้เป็นรถบรรทุกนะครับ Hino FC9J Dominator 175 แรงม้านะครับ เป็นกระบะ ดัม เกษตรนะครับ ความยาว5เมตร50เซนติเมตรนะครับ รถสวยๆนะครับ
Wow.
ยางขอบ 17.5 ไม่มียางในทั้ง 6 เส้นเลยนะครับผม รถคันนี้จดทะเบียนปี 2562 นะครับ วิ่งมา น้อยนะครับ 70,000 กว่ากิโลนะครับ เดี๋ยวชมสภาพเครื่องยนต์กันนะครับ สภาพเครื่องยนต์ทางด้านขวามือนะครับ สวยๆเดิมๆนะครับ ใต้หัวเก๋งนะครับรถเดิมๆไม่เคยเกิดเหตุนะครับ จะมีกาวสีขาวนะครับ แบบที่เห็นตามนี้เลยครับ เครื่องยนต์ทางด้านซ้ายมือนะครับ เดิมๆเลยนะครับ ส่วนนี้เป็นเลขคัสซีหรือเลือกตัวรถนะครับบ่งบอกความยาวของรุ่นรถนะครับและเครื่อง ยางใหม่6เส้นนะครับ 17.5 นะครับ สภาพภายในนะครับ ครบถ้วนสมบูรณ์ทุกประการนะครับเกียร์6สปีดนะครับ พวงมาลัยนะครับมีถุงลมนิรภัยนะครับรถคันนี้นะครับ วิ่งใช้งานมานะครับ 72,261 กิโลเมตรนะครับวันจดทะเบียนนะครับ23 กันยายน 2562 นะครับสำหรับลูกค้าท่านใดกำลังมองหารถบรรทุกนะครับ Hino FC9J 175 แรงม้า ดัมเกษตรนะครับความยาว5เมตร50นะครับจดทะเบียนปี 2562 คันนี้ ทางเต็นท์ตั้งราคาไว้ที่ 1,250,000 บาทนะครับสนใจสามารถโทรมาติดต่อสอบถามได้ที่เบอร์โทร 089-9192600 นะครับเรามีไฟแนนซ์บริการลูกค้าทุกๆท่านนะครับผมเอกสารดีเครดิตดีสามารถจัดไฟแนนซ์ได้เต็ม